นิดนึงเพราะว่าตอนนี้แบบกระฉ่อนโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ใช่
ค่ะ
เลยเออได้เห็นแล้วใช่ไหมคะ
ได้เห็นแล้วค่ะ
ไอ้คราวก่อนบอกว่าไม่รู้จักไกด์อะ
ก็คือตอนนี้ก็ถือว่าไม่ได้สนิทกันนะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนก็เคยสนิทกันค่ะ
คือเป็นภาพนานแล้ว
นานแล้วค่ะ
ประมาณกี่ปี
ประมาณ
ประมาณกี่ปี
ประมาณสองปีค่ะ สองปีแล้ว
คือเล่นกัน
ใช่ค่ะ
คนตกใจมากเห็นภาพเพราะว่าแบบเออมันดูแบบมีจูบ
ถ้าตอน
หวาผสม
มีอะไรสนิทสนมมีหลายอย่าง
<laughs> ไม่ไม่มีจูบเลย ค่ะก็ ก็วัยรุ่นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเหมือนก็เราก็อาจจะมีความรู้สึกดีๆให้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแบบว่าตอนนั้นเราก็ยังเด็กอยู่ก็เลยทำให้แบบอาจจะ อาจจะเล่นกันหรือซนกันทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดถึงผลที่จะตามมาด้วยค่ะ
ภาพนั้นเป็นภาพที่อยู่ในเครื่องอะไรหรือเปล่าคะถึงได้หลุด
มันถึงหลุดออกมาได้
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
เราคิดไหมคะว่าเอ๊ะมีใครมีปล่อยหรือใครกลั่นแกล้งเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ
เพราะอย่างล่าสุดเห็นคุณแม่เข้าไปโวยวายกับทางแกรมมี่ว่าเป็นคนปล่อยรูปหรือเปล่าหรือว่าไง
ก็ไปโวยวาย ในตึก
จริงเหรอคะคุณแม่หนูยังไม่ได้เข้าตึกเลยนะ
เป็นแค่ข่าวเนาะ
ค่ะคุณ คุณแม่ยังไม่ได้เข้าไปที่บริษัทเลยค่ะ
ค่ะตกใจไหมคะเหมือนเขาสกัดดาวรุ่งเลย
คุณแม่
ก็ตกใจนะคะ แต่ยังไงมันก็เป็น อะไรที่ผ่านมาแล้วเราก็ยังเด็กอยู่นะคะ ตอนนั้นแต่ตอนนี้ก็ ก็อาจจะโตขึ้นแล้วยี่สิบแล้วนะ เมื่อวานด้วย <laughs> ก็อาจจะโตขึ้นมาแล้วนะคะทำให้อาจจะมีวุฒิภาวะมากขึ้นทำให้ทำให้เราได้คิดอะไรมากขึ้น มองถึงอนาคตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่ภาพหลุดเอ้ยตอนที่สนิทกับไกด์เนี่ยคุณแม่รู้จักไหมคะ
คุณแม่ก็ทราบค่ะ
หลังจากมีภาพมาคุณแม่ว่าไงบ้างครับ
คุณแม่ก็บอกบอกว่าบอกแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็เป็นห่วงค่ะ เพราะว่าด้วยความที่คนเป็นแม่ก็ต้องบอกว่าเป็นห่วงก็ต้องสอนเราอยู่แล้วค่ะ
เห็นแบบที่เราให้สัมภาษณ์กันบอกว่าแคร์ความรู้สึกคุณแม่มากเหมือนกัน
คุณแม่โกรธไหมครับ
กลัวกลัวแม่
ใช่ค่ะ
ว่าคุณแม่โกรธมาก
ว่า
ใช่เพราะว่าจริง ๆ แล้วก็แบบ คุณแม่ก็กลัวคุณแม่จะสะเทือนความรู้สึกคุณแม่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่พูดกับเราว่าบ้างว่าแบบยังไง
คุณแม่ก็จะแนวสอนๆนะคะ ว่าเป็นไงคุณแม่บอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะบอกว่าแต่ไม่เป็นไรนะ ก็ยังเป็นกำลังใจให้ค่ะ
คุณแม่โกรธ
ต้องระวังไหมคะต่อไป
ต่อไปก็ก็คงต้องมีระวังตัวกันเยอะมากขึ้นนะคะ มาก ๆเลยค่ะ
บางทีถ่ายเล่นอะไรเงี้ยต้อง
อ่า
ต้องดูไหมคะบางทีอินสตาแกรม
ค่ะ ก็ก็คือเหมือนเมื่อก่อนเราก็ยังแบบ ยังเด็กยังแบบว่าเนาะเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังเล่นซนๆอยู่แต่ตอนนี้พอเราบอกว่าโตขึ้นแล้วทำให้เราดูแลตัวเองมากขึ้นทำให้มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นว่าจริง ๆ แล้วอะไรดีอะไรไม่ดีเราควรจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูนาครับเอ่อในอินเทอร์เน็ตค่อนข้างจะโดนต่อว่าเราเยอะมากว่าไม่ได้เรียบร้อยอย่าง
ได้คุยกับไกด์ไหมครับ
อย่างที่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
ภาพที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยโดนโจมตี
หลายคนมองแบบ
ว่าแบ๊ว
เยอะ
คิดว่าเราเป็นคนแบ๊วหวาน
หายไปอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วภาพมันออกมา
ใสๆอะไรแต่เห็นภาพมารุนแรงอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ ก็แล้วแต่คนมองอะนะคะว่าเราก็ห้ามแบบว่าไปห้ามความคิดไม่ได้ว่าคนจะแบบว่าพูดอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หนูก็จริงๆหนูก็เป็นเหมือนเดิมนะหนูก็ยังเป็นคนเดิมค่ะ
แต่คือคุณแม่ไม่มีไปโวยวายหรือไปอะไรว่าทางน้องไกด์หรือทางแกรมมี่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะ คุณแม่ไม่มีแน่นอนค่ะ
หนูนาได้คุยกับไกด์บ้างยังครับ
ตัวหนูนาคุยกันไหม
ยังไม่ได้คุยเลยค่ะ
อยู่ค่ายเดียวกันผู้ใหญ่ว่าไงบ้างคะอยู่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เหมือนกัน
ผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่ก็ถามอะนะคะ แต่ผู้ใหญ่ก็แบบ เข้าใจอะค่ะ
พอมีภาพออกมาเราได้ไปเช็คที่มาของภาพค่ะว่ามาจากไหนใคร
ยังเลยค่ะ ยังไม่ได้ดูอะไรขนาดนั้น เพราะเราก็คิดว่ามันอาจจะไม่ได้ ร้ายแรงคอขาดบาดตายอะไรค่ะ
แต่เหมือนว่าไกด์เขาก็โดนถอดจาก
ตัวหนูนาเองเครียด
โอ ไอ ซี
อันนี้ยังไม่ทราบเลยค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่หนูยังไม่ทราบเลย
ตัวหนูนาเองเครียดไหมคะพอมีข่าวแบบนี้เยอะ
เออเจอภาพผู้ข่าวอย่างนี้เครียดไหม
ตอนแรกเครียดนะคะ เราก็ตกใจเหมือนกัน แต่พอสักพักหนึ่งด้วยความที่แบบทุกๆคนคอยให้กำลังใจ จะมีแฟนคลับให้กำลังใจทุกๆคนคอยให้กำลังใจที่เข้าใจเราก็แบบอยู่เคียงข้างเราก็รู้สึกดีขึ้นค่ะ
แล้วเราจะสืบสาวเอาเรื่องกับคนที่ปล่อยภาพอะไรอย่างงี้ไหมครับจะหาต้นตอไหม
เอ่อไม่ค่ะ ค่ะ
ภาพนี้มีเก็บไว้กี่คนนะคะ มีแค่หนูนากับไกด์หรือว่ายังไง
ก็ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะแล้วยี่สิบแล้วหนูโสดไหมคะตอนนี้
ตอนนี้โสดแน่นอนค่ะ ตอนนี้ บอกตรงนี้เลยนะคะ ว่าโฟกัสเรื่องงานก่อนดีกว่า
โอเค
ดีกว่าเนาะ
ค่ะ โฟกัสเรื่องงานก่อนแน่ๆเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ
เดี๋ยว